สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซันด้าค่ะ
ครับโบกครับ
ค่ะ พบกับพวกเราในรายการ Big Teen Society ค่ะ
Big Teen Society ครับ ซึ่งเป็นรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารอินเทรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ทุกๆเรื่องเลยเราจะมาอัปเดตกัน
ใช่แล้ว ที่อยู่บนโลกออนไลน์นะเท่ากับว่าคือไม่ต้องไปคลิกที่ไหนมาดูรายการเราก็พอแล้ว
ใช่ ใช่ครับเพียงแค่กดรีโมทเข้ามาที่ช่อง Big One Channel นะครับ แล้วก็จะมาพบกับข่าวสารนะครับ
อืม ค่ะสำหรับช่วงนี้นี่ก็ถือว่าเอ๊ะจริงๆเราก็เป็นช่วงที่มหาลัยเปิดป่ะ
อ่า ใช่ หลาย ๆ คนน้อง
อ๋อ
ๆ ที่เอ็นติดนะครับ ก็จะแบบว่าเข้าลงเข้ารั้วโรงเรียนใหม่
นะ
มหาลัยใหม่กันใช่ครับ
นะเอ็นทานอือหือ
แล้วก็เรามีข่าวที่จะมาอัปเดตนะครับ มีวงการเนี่ยของอ่ามา ยู เอส University ของเอเชียนะครับ
ค่ะ
เขาจะมา ranking มหาลัย
อ๋อคือคือทั้งเอเชียเลยเหรอ
ใช่ ทั้งเอเชียเลยว่ามหาลัยไหนอยู่อันดับไหนบ้าง
อืม วิอย่างงี้
อืม
ญี่ปุ่นต้องอยู่อันดับหนึ่งแน่ๆเลยอ่ะ
อืม ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วคิดว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีมหาลัยติดสักกี่ประเทศครับ
อืม อ่าน่าจะมี
อ่า
จุฬาธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
จุฬาธรรมศาสตร์ เราไปดูกันดีกว่าอ่าดูดูดูอ่าปุ๊บ
เออเอาเอาเอา อืม
นี่ นี่ก็เป็นเว็บนะครับอ่า
อุ๊ยอะไรอะฮ่องกงที่หนึ่งเหรอ
ใช่ นี่นี่ฮ่องกงนะ ฮ่องกงที่หนึ่ง The Hong Kong University of Science and Technology
อ้าวแล้วญี่ปุ่นอ่ะโอ้ญี่ปุ่นอยู่สามแน่
ญี่ปุ่นน่าจะเป็นมหาลัยเกียวโต
อืม
อ่านี่ครับ อันดับสี่ที่ทุกคนเห็นกันเดี๋ยวเราจะมา search ดูนะครับว่าอ่าของไทยของไทย
เอ๊ะ ดูถึงอันดับประมาณสิบแปดแล้ว
ไม่มีไทยเลยใช่ไหม
<laughs> ไทยอยู่ไหน
เอออ่าไทยแลนด์มหาอันดับหนึ่งนะครับ
อ่า
นี่นะครับ
อ่า
อ่า
มหิดล
มหิดล University
โอ้อันดับที่อะไร
อ่าได้เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน
อืม
อันดับที่ สามสิบสี่ ครับ นี่สามสิบสี่
อ๋ออย่างน้อยก็ติดเนาะ
อย่างน้อยก็ติด ถัดไปเป็น
อ่า แล้วแบบลาดกระบังอะไรเงี้ยติดอยู่ตรงไหน
ลาดกระบังเนี่ย ถ้าทางจะติดอยู่แถวแถวแถวนาแถวแถวสุวรรณภูมิ
อ๋ออ๋อ อุ้ยจุฬาติดด้วยอืมสี่สิบเจ็ด
อ่าจุฬาครับ อืม
โหยห่างกันตั้ง
จุฬาสี่สิบเจ็ด นะฮะ
สิบกว่าอันดับ
ได้ได้กี่คะแนนเนี่ย หกสิบเก้า คะแนนนะครับ อืม
นะ
คะแนนพวกนี้นี่ก็จะวัดจากพวกอ่า research อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
คุณภาพของอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องต้องไอ้นี่ด้วยป่ะแบบคณะป่ะที่แบบเด่นเด่นของแต่ละมหาลัยป่ะ
อันนี้จะเป็นคุณภาพคุณภาพชีวิตอ่าในการเรียนอ่าบรรยากาศในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
อืม
rank rank จากทุกอย่าง อ่าใช่
อ่ะนะแต่ปกติถ้าแบบแรงในไทยก็จะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยก็จะแบบว่าผัดกันขึ้นผัดกันลงเนาะ
จุฬาธรรมศาสตร์ อ่า อันดับที่สามนะครับ
อืม
มเชียงใหม่ครับ
ติดด้วยเหรอ
<laughs> เชียงใหม่เป็นอันดับสามนะฮะ
อุ้ยเจ๋ง
ของประเทศไทยนะครับ จากจากเว็บนี้นะครับ
นะ
อ่า อันดับถัดไปก็เป็นธรรมศาสตร์อย่างที่เห็นกัน
อ่าธรรมศาสตร์ติดด้วย
อ่า ต่อไปก็เป็น
อืม
มหาลัย Prince of Songkla University นะครับนี่มหาลัย
นะ ก็ถือว่ามหาลัยแบบว่า
ของไทย ใช่
อันดับต้นๆของประเทศเราก็ติดด้วย
ใช่ครับแต่ว่าเอ่อนอกจากมหาลัยทั่วไปเนี่ย
อืม
ยังมีน้องๆอีกหลายคนเนี่ยที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองเหมือนกันไม่ได้เข้ารั้วมหาลัยครับแต่ไปเป็นรั้วของชาติ
อ๋อ
นี่ก็จะไปเรียนแบบ
เกณฑ์อาหาร
ในร้อยเกณฑ์ทหารใช่เกณฑ์ทหารซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ย
<laughs> อ่า อืม
มันมีประเทศประเทศที่อัพที่เขากำลังแบบว่าเทคโนโลยีมาก
อ๋อ
เขาก็มาใช้ Facebook นะครับในการที่จะ recruit คนเพื่อมาเป็นทหารใช่
จริงเหรอ เอาอย่างงี้ไม่ต้องมาไปวัดรอบอกไปอะไรอย่างงี้เหรอ
วัดรอบอกไม่แน่นะครับ
เกณฑ์อาหาร
เออมีหลายคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเว็บอ่าอันนี้
<laughs> อืม
นี่ครับใช้ Facebook นะครับเป็น
อ๋อ ยู เอส Army โอ้เข้าใจอ่ะ
ยู เอส Army นี่ก็คือเขาจะเปิดเพจของเขานะครับใน Facebook แล้วก็เหมือนกับว่านี่เขาจะมี
ค่ะ
detail ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับทำไมถึงต้องเป็นทหารมีทหารประเทศไหนเอ้ยประเภทไหนกองพันอะไรมาให้สมัครกันบ้างนะครับนี่
อืม คือแบบปลุกใจว่าแบบว่าเออสมัครกันเข้ามาวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ใช่แล้วก็นี่ครับมีวิดีโอมีโฆษณาด้วยอ่าครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับนี่
อันนะ ตายแล้วอ่ะแบบไปสมัครแบบของไทยน่าจะมีบ้างนะ
ใช่ของไทยนี่จะถ้าเป็นอย่างนี้จะมาเต้นกัน
อะไร <laughs> อืม
เต้น นี่ครับ
อุ้ยเขาเป๊ะอ่ะเป๊ะมากเลยอ่ะ
ใช่ เหมือนดูหนังเลยอ่ะ
เนาะ
เออ
I will never quit. I will never leave a fallen comrade.
โอ้ ยอด
I am disciplined.
เฮ้ยจริงๆทหารเขาก็มีหลายหลายคนนาซาด้วยอ่ะนาซาเป็น
อ่า ใช่มีนาซาด้วยมีทั้งแบบว่าทั้งแบบทางแพทย์พยาบาลอะไรอย่างเงี้ยทหาร
ยูเอส Army ด้วยเหรอ อ๋อทหารเรือทหารบก
มีทุกหน่วยเราอืม
อืม
แล้วคือยังไงก็คือเข้า Facebook แล้วก็แบบสามารถที่จะแบบว่า
ใช่ ใช่ก็เหมือนเหมือนขอมันก็มีแอปพลิเคชันเอ้ยให้ดาวน์โหลดเป็นใบสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอแบบ อืม ก็เป็นแบบ
เป็นลิงก์เข้าไปแล้วก็
เป็นแอปใน Facebook อย่างเงี้ยเหรออืมอุ้ยไฮโซนะ
ใช่ เพื่อ เพื่อเหมือนกับว่าปลุกใจให้ให้ให้ ชนอ่าให้คนของเขาเนี่ย
นะ
ได้แบบมาแบบว่ารู้ว่าทหารมีอะไรบ้างใช่
อาจจะแบบว่ามีช่องทางช่องทางอื่นด้วยที่แบบว่าสามารถจะเข้าไป่แบบว่าสมัครได้อะไรอย่างนี้อืม
ใช อือฮึ ใช่ทหาร
พูดถึงเรื่องสมัครแบบเรื่องเรื่องเรียนเรื่องเกณฑ์อาหารกันเรียบร้อยละนี่มีเรื่องแปลกๆจะเล่าให้ฟังด้วย
ครับ ครับ
คือช่วงนี้เนี่ยคือแบบปกติแซนก็ติดเกมออนไลน์ใช่เออแล้ว
อ๋อใช่เล่นเล่นเกมอะไร
เล่น Ragnarok <laughs> เล่นมาห้าหกปีแล้ว
อ๋อโอ้โหโอ้โหมันมัน
เก่าอะ
<laughs> เก่ามากเลยนะเนี่ย
<laughs> บอกอายุเลยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือที่ประเทศจีนคือแบบว่าช่วงนี้เนี่ยเขามีข่าวออกมาว่าแบบว่านักโทษอะนักโทษจีนเนี่ยคือเล่นเกมออนไลน์คือแบบผู้คุมเนี่ยสั่งให้นักโทษ
มันเก่ามาก อ๋อ ครับ เดี๋ยว อ่ะฮะ
เล่นเกมเพื่อจะเอาเงินในเกม
ผู้คุมสั่งนักโทษให้เล่นเกม
อืม ก็เหมือนแบบ
แล้วมันสนมันสนุกนะมันควรจะสนุกปะเล่นเกม
ก็เหมือน คือจะบอกว่าไงอะถ้าแบบว่าถ้าเป็นของไทยเนี่ยก็จะเป็นเอ่ออยู่ในคุกแล้วแบบว่าอาจจะแบบทำพวกสิ่งทอสารอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่แบบว่าของใช่แต่ของจีนคือแบบว่าให้นักโทษเนี่ยเล่นเกมออนไลน์
อ๋อแบบ อ๋อ แบบที่เขาขายกันอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันสร้างรายได้ตรงไหนมันเล่นเกมนะเล่นเกม
อ่ะ เปิดเข้าไปดูเลย
อ่ะเข้าไปดูอันไหนอันไหนที่
อ่านักโทษ
ไชน่าทำไว้อ่ะนักโทษ ไหน อันนี้ นักโทษอ่ะอ่อนข่าวเนี้ยแหละครับ
นี่เห็นไหม World of Warcraft เขาก็บอกว่าคือคือวันหนึ่งเนี่ยคือได้ประมาณ
อืม
หกพัน หยวนนะ
หกพันหยวน
ก็ประ ประมาณสองหมื่นสองหมื่นแปดพัน
คิดเป็นเงินไทยกี่บาท
บาท
เฮ้ย
เอ
ไปเป็นนักโทษดีไหมเนี่ย
อ นะเขาก็
เราควรจะเป็นนักโทษเนี่ย
คือก็แบบเหมือนประมาณว่าก็ไม่ได้ริดรอนสิทธิ์แต่ก็คือเขาก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไร
นักโทษอยากเล่นมาเนี่ย
จริงๆมันมันไม่ได้ถูกกฎหมายนะคือคือผู้คุมเนี่ย
เขาอยากเล่นมาครับ อ่าฮะ
แบบว่าสั่งให้นักโทษเล่นเพื่อที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าเอ่อ
อ๋อ
massively อะไรนะ massively multiplayer online role playing game
อืมก็เหมือนกับ
เอ็ม เอ็มโอ อาร์ พีจี
เปิดบอร์ด อย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือแบบว่าให้ทุกคนเล่นเล่นกันเยอะๆเพื่อจะแบบว่าเอาเงินในเกมเนี่ยเอามาขายเป็นเงินจริงจะบอกว่าจริงๆ Ragnarok คือในประเทศไทยเราก็มีนะอย่าง
อ่า อ๋อ
Ragnarok อย่างเงี้ยคือเข็มขัดเส้นหนึ่งขายได้สามหมื่นบาท
อ่าฮะอ่าฮะ ที่ สามหมื่น
สามหมื่นบาทหรือไม่ก็เอาเงินเอาเงิน M
นี่มันเข็มขัดจริงวะเนี่ย
เข็มขัดเกมอะ
เข็มขัดในเกมเนี่ยนะ
อ๋อแล้วเอาเงินเอาเงินในเกมน่ะมาขายเป็นเงินจริงเอาเงินจริง
มีคนจ่ายด้วย อ่าฮะ
ไปแลกเงินในเกมอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยคือประเทศจีนเนี่ยเขาก็เลยทำเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรงงานเลยอะแบบว่าเออให้คุณนักโทษเนี่ยแบบอยู่ในคุกอยู่แล้วนี่ไม่ต้องไปไหนจ้านั่งเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โห นี่ถ้าถ้าสมมติเราสนใจเราทำบ้างได้ไหมแต่ว่าเราไม่ไม่อยู่ในคุกเรานั่งเล่นเราไปขาย
เอาไม่อยู่ในคุก <laughs> ก็แบบ recruit คนไงแล้วก็แบบว่าเออมานั่งเล่นเกมอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่า
เออ เฮ้ยใช้ได้
พูดถึงอะนักโทษอะเขาก็ คือจะออกจากคุกเนี่ยก็คงจะไม่ได้จับเงินเยอะขนาดนี้นะ
เออก็เป็นสร้างรายได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออก็ไม่แน่ไงคืออาจจะแบบว่าเออเล่นเกมไปพอพ้นโทษออกมาก็อาจจะแบบ เก็บตังค์โดยการเล่นเกมเองอะไรเงี้ยแลกเงินเอง
เล่นเกมออนไลน์
<laughs> นะ
เป็นอย่างนั้นไป
เออ
อ่าฮะ
นั่นแหละเออแล้วต่อไปแทนก็อยากจะมาแนะนำ
เรื่องเรื่องเกมอะครับเกมอีกปะแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันของ Facebook
อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆ ตอนนี้คือแอปพลิเคชันใน Facebook เนี่ยมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นเกม เป็นเอ่อเอ่อเป็นทายแบบดูดวงเคยเห็นปะ
อืม ใช่คิดว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ก็คงก็คงเคยเห็นว่าเฮ้ยเวลาเปิดมาเป็นยังไงบ้างกวิน
ใช่ อืม ถูกต้องเออมี
อะไรอย่างงี้ป่ะ
มีมี เออ มีนกเพนกวิน
อ่า
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมันจะเป็นรูปขึ้นมา แล้วจะมีเขียนว่า
เป็นรูปขึ้นมา
วิเคราะห์สมอง
วิเคราะห์สมอง
เคยเห็นปะ
คือเดี๋ยวนี้วิเคราะห์สมองจากใน Facebook กันแล้ว
ใช่ แต่คือแต่คือมันเป็น
โอ้โห
มันเป็นเกมใช่ป่ะ เป็นแอป
อ่าฮะ
เป็นแอปชนิดหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะแบบว่า เอ๊ะ มันคืออะไร
อืม
แต่ก็คือเราก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่า เอ่อแอปพลิเคชันการวิเคราะห์สมองเนี่ย
อ่าเนี่ย
มันก็คือแอปแอปชนิดหนึ่งที่แบบว่าเรากดคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อุ๊ย อันนี้ไม่มีรูปอ่ะเดี๋ยวดูอันที่มีรูป
อืม โอเค
อ่าอันนี้ อ่า
ค่ะก็คือเนี่ยหน้าหน้าหลักเนี่ยคือเราเรากดคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นรูปสมองเห็นป่ะอืม
นี่เป็นรูปสมองอย่างนี้ครับอืม
ก็คือคลิกเข้าไปมันก็จะแบบ random ขึ้นมาใช่ไหมว่าวันนี้คุณคิดอะไรอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะขึ้นในหน้า
อืม
home ซึ่งหลายคนอาจจะแบบเห็นว่า
อ๋อ
มันจะมีเป็นอัลบั้มรูปเลยนะ
อันอันนี้จะเป็นวิธีสมัคร
ใช่วิธีการ
ในลิงก์นี้จะบอกวิธีสมัคร
เข้าแอปพลิเคชันแล้วก็ไป
ก็ไปกด allow ไว้อ่า
อืม ถูกต้อง
อ่า
แล้วก็จะเล่นอันนี้ก็จะแบบว่าเหมือนพิมพ์ชื่อลงไปใช่ไหม
นี่ นี่คือหน้า อ่าใช่
พิมพ์ชื่อเสร็จแล้วก็เอ่อกด
พิมพ์ชื่อปุ๊บสมมติพิมพ์ชื่อแซนด้าลงไปตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็จะโอ้แซนด้าคิดถึงเจ้าชายในฝัน
อะไรอย่างงี้
ใช่
นะมีเลย
วิเคราะห์สมองจริงปะเนี่ย
<laughs> อืมเอ๊ะ มันก็ random อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบหลายคนเล่นไงก็จะแบบว่า
อ่ามัน random แต่มันก็หาหานะ
ถูกต้องก็คือแบบถ้าเกิดอารมณ์แบบอยู่บ้านแบบเซ็งๆหรือไม่ก็แบบอยู่ออฟฟิศแล้วแบบเอ๊ะมาวิเคราะห์สมองดูซิว่าวันนี้เราคิดอะไรอยู่อะไรอย่างงี้
อืมจากจากการที่จากการที่เคยลองดูแล้วเนี่ยครับไอไอแอปพลิเคชันอันนี้เนี่ยเขาเขาจะเหมือนกับว่า
อืม
random จากชื่อ
ใช่
ถ้าเกิดเราเนี่ยถ้าเราพิมพ์ชื่อตรงนี้ไปสมมติพิมพ์ชื่อพัดโบกลงไปเงี้ย
อืม
มันก็จะเอาไป random พิมพ์ชื่อแต่ละวันไม่เหมือนกันด้วยนะบางวันก็จะโอ้หิวข้าวเซ็งชีวิตบางวันก็จะสนุกสนาน
อ๋อ เอ๊ะแต่มันก็หิวทุกวันป่ะ มันก็หิวทุกวันป่ะ
เออ แหละเป็นกิจกรรมยามว่าง
อ่าแต่มันก็จะมีอีกอีกแอปหนึ่งที่แบบว่าเป็นเพนกวินอย่างที่พัดบอกก็คือมันมันก็จะเป็นเพนกวินแบบเหมือน
อ่าใช่ใช่เป็น อ่าฮะ
เพนกวินเซียมเซียมซีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะบอกว่าวันนี้คุณเป็นยังไงอะไรอย่างงี้อืม
ซี เอ็ม ซี ใช่วันนี้ โชคดีถูกหวยอะไรก็ว่ากันไป
นะ ถูกหวยกิน <laughs> เออ
เออ
ก็เป็นแอปน่ารักน่ารักสนุกสนุกเนาะก็ลองดูละกัน
อือฮึ ใช่
ค่ะสำหรับเบรกนี้เราก็พักกันก่อนดีกว่าเนาะ
ก็ เออเดี๋ยวไปเล่นไปเล่นเกมอยากรู้ว่าวันนี้เป็นยังไง
นะจะอ๋อจะจะมาวิเคราะห์สมองใช่ไหมตอนนี้คิดอะไรอยู่โอเคเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์สมองกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาเบรกหน้ากันค่ะ
เออ สุ วันนี้ วิเคราะห์สมอง อ่าโอเคครับ เอาแล้วเจอกันครับ
ค่ะ